อะระหัง
สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาธนมการังกโรมะเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสร รู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ทันธรรมยังพุทธาภิสุติงกโรมาเต
โย โสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสัพพมกัง สัพสมณพรหมณิงปจังสเทวมนุสสาสยังอภิญญาสติกัตวาภเวเตติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มาเจกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาทันตพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเทติ ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามังภะคะวันตังเทระสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว
หันธรรมยังธัมมาภิสุติงกโรมะเส
โย โส สวาคาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันติติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อาคาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ธรรมังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ธรรมังธัมมังเทระสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว
หันธรรมยังสังฆาธิทุติงกโรมาเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นผู้ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จาตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลา ผู้แห่งบุรุษสี่คู่ น่าเปลี่ยนตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุนโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน อัญชลีภรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งจะเพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามังสังฆังเทระสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว